ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้เชี่ยวชาญด้านครอบครัว จะพูดแค่ประโยคเดียว แล้วทำให้เศรษฐีทั้งเมือง ทรุดลงร้องไห้กลางถนนต่อหน้าผู้คน และความจริงนั้น เกี่ยวกับผู้หญิงยากจนกับเด็กสองคน ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาเลย ผู้เชี่ยวชาญด้านครอบกรังวะ เดินฝ่าลมเยะณที่ภาษาดะ เสียงรถผ่านดะงะหะหาง กลิ่นฝนคละกะนะกับกลิ่นดินชี้นอ เขาอยู่ดมองชายคนหนึ่งงอ ไซสูตาฮารู ยืดนอตัวแขกงออยู่ริมถนน ดวงตาชายคนนะนแดงก่อสระอำ เหมืออนคนเพิดงอเจอเรือกองค์ที่ระบอไม่หายวะ ผู้เชียดเยาวชาญสูได้สระไอไม้ม้วนจะ รับรู้ได้ถึกงอแรงสะนะเละกกอที่แผ่จากบ่าของเศรษฐี เขาขยัดบอเข้าไป เสียงรองเท้ากระทบพื้นนดาแงแผ่ว แต่ดังพอให้ชายคนนะนสะดุ้งงอ เศรษฐีหัดนะคืดนอชัสระอามายมก แววตาเหมืออนคนเห็นเงาอดีต่อฉายซ้ำ ผู้เชียดเยาวชาญเอ่ยเบา ถามพี่ยงคำเดนนียาวอ แต่คำถามอนั้นเหมืออนแทงลึกลงกลางใจชายตรงหนไม่โทสระอา สายลมเยะนะจัด พัดพหานอแก้มาเศรษฐี ก่อนน้ำตาหยดแรกจะร่วงลง ผู้เชียดเยาวชาญมองเหตุนมือของเขาสั่งนอ เหมืออนกำลังจะเผยสิ่งงอที่ไม่ควรบอกใคร เงาไฟถนนสะองกระทบใบหน้าชายคนนะนอ สะท้อนความกลัดวนซีกนวัดงอที่ซ่อนมานาน เขาอ้าปากชัสระอามายมก เสียงสัตว์ไม้เอกนอหนูพอพานรอเรือไม้เอกหา เหมืออนคำที่กำลังจะพูดดะ เป็นสิ่งงทีอาจะเปล้ยนทุกหย่อหางของครอบกครัวเขา ผู้เชียดเยาวชาญโนบมอตัวเข้ามาใกล้ รับรู้ได้ถึงลมอุ่นจากลมหายสระไอไม้ม้วนจะที่ขาดช่วง และกลิ่นเหงื่ออเยะนะของความกลัดวะ หนักอึกงอตรึงทั้งบรรยากาศ ก่อนเศรษฐีเปล่งเสียยงแผ่วเบาออกมา คำที่ทำให้ผู้เชียดเยาวชาญยืดนะค้างเหมืออนโลกหยุดหมุนอ เขาพูดด่าว่า ลูกของเขา ลูก็ของเขา ไม่ใช่ลูกระแท้ เสียงนั้นหลุดด่าออกมาเบา แต่เหมืออนฟาดลงกลางอากาศสอ จนผู้เชียดเยาวชาญรู้สึกกระเหมือนนอกถูกระบีบแน่นอ เศรษฐีหลบตา ลมหายสระไอไม้ม้วนจะขาดเป๊ะน่วง นิว่ามือกำแน่นอจะนะเซธนเลือดปูดะ เขาเลือกออยเสียงต่อสระอำ เล่าเหมือนคนฝืนความเจกบอ บอกว่าคือนะนะนอ เขาพบจดหมายแหยดนะหนึกไงในลินอชันกอ ลายมือคุบนตา ของคนที่เขาเคยไว้สระไอไม้ม้วนจะที่สุดดะ ผู้เชียดเยาวชาญขยับไม่ออก ความเงียยบล้อมอบ จนได้ยินเสียงเรียกยงของไฟถนนกระพริบเบาๆเศรษฐีบอกว่า ในจดหมายยังมีพียงประโยคเดนียวอ ซากนอ แต่ทำให้เรือเดาเขาเยะนะเฉียยบ เด็กกอคนนะนอไม่ใช่ของคุณนะ เสียงลมพัดมาแรงกว่าก่ออน เหมืออนพาเอาความลับบำมือดนะนอ ซัดใส่หน้าผู้เชียดเยาวชาญจนชาไปชากว่าขณะ เศรษฐีเงยหน้าชะสระอามายมก แววตาสั่งในไหวะ เหมืออนกำลังจะพูดดสิงอที่ยีกงอกว่านั้น ผู้เชียดเยาวชาญสูดอก้าสะเข้าปอดะ รับรู้ว่าชากวงต่อสระไม้มาลายป่า คือหัวสระไอไม้ม้วนจองเรือกองทั้งหมด เศรษฐีขยับปากอ ไรเซกนอเสียงสั่งนอ แต่ชัดพอจะทำให้ผู้เชียดเยาวชาญขนุกกอ เขาพูดด่าว่า คนที่เขาไว้สระไอไม้ม้วนจ้ะ คนที่เขาให้เข้าบ้านนอ คนที่อยู่ใกล้ครอบกครัว มากกว่าที่ควร คือคนที่รู้ความจริตงอทั้งหมด และสิ่งงอที่เศรษฐีเพิกรู้ คือ คนนะนยังวงเวียยนอยู่ใกล้ลูกอของเขา ในตอนนี้ ผู้เชียดเยาวชาญรู้สึกกระถึงลมเยะนวาบ ไหลจากต้นคอถึงแผดณหลัง เหมืออนมีใครยืดนออยู่ด้านหลัดงอ แม้ถนนจะโลกงอไร้ผู้คน เศรษฐีเหยียดยบเท้าหนึกงกก้าวะ ตัวสั่งนแรงคืดนอ ก่อนกระซิบบอด้วยน้ำเอสียองแตกพระหา ว่า เขารู้ว่าคนคนนะนอคือใคร แต่ไม่น่าใช่คนที่เขาเคยสงสัตยอ ผู้เชียดเยาวชาญนี่งังงังนอ ความเย็ดนะจากพื้นถนนค่อยๆไหลขึ้นนมาจนถึงอก เหมือนอนโลกรอคำตอบไปของเศรษฐียางอไม่กระพริบ เศรษฐีสูได้สระไอไม้ม้วนจะแรง ลมเยะนพัดทำให้ปลายพมอของเขาปลิวเละก็นาออยอ แต่เสียงของเขากลับเบา เหมือนอนกระว่าใครบางคนจะได้ยินอ เขาเอ่ยยว่า ต้นตอของเรือกองรักยอ ไม่ใช่เมนยะเขา ไม่ใช่พี่เอลียอง ไม่ใช่พนะพนักงานในบ้านอ แต่เป็นคนที่คุหน้าหน้าที่สุดดะ ใกล้เขามากที่สุดดะ อยู่นอกสายตาที่สุดดะ ผู้เชียดเยาวชาญเลือกอนคอเสื้ออะ เพราะรู้สึกกอก้าเสมืออนถูกระบีใบหนาแนบนอ จนหายสระไอไม้ม้วนจะไม่ทั่วปอดะ เสียงเศรษฐีแผ่วลงอีกอ เหมืออนคำทุกคำมีน้ำหนักกดทัดปลายลายลินอ เขาบอกว่า ในภาพที่กล้องวงจรปิดดบันนทึกไว้ มีเงาใครบางคนเข้าบ้านนะเขา ช่วงตีสามอ ในคืนที่เขาไม่อยู่ ผู้เชียดเยาวชานขมวดคิวะ รู้สึกก็เหมือนอากาศโดยรอบอยู่ดนิงอ กระทั่งได้ยินเสียงจ้ากระจะเนาเบาจากพูกไม้ไกลๆเศรษฐียกมือเช็ดดำตา แต่ยีกงะเชะดะ มันยีกไงไหล เขาพูดด่าว่า เงาในภาพ ไม่ใช่โจระ ไม่ใช่คนแปลกหานะ แต่เป็นคนที่เขาให้กุลสระแอจะสำรองอ และบอกกว่าเข้าบ้านนะได้ทุกเมื่ออะ ผู้เชียดเยาวชานรู้ทานาที ว่าความจริตงกลังคือเบาเข้ามา เหมือนเงาดำที่รอจากบอคอใครบางคนจากด้านนหลัดงอ เศรษฐีเมตมอปาก เสียงหายไปชาติวะครู่ ก่อนจะปลอดยะคำที่ทำให้อากาสอรอบตับวหนาวูบอ เขาบอกว่า เงานะนอคือคนที่เขาเรียกว่าพี่ คนที่เขาแบ่งทุกอยากง้อยมาตลอดดะ คนที่ชั่วยะเลียดยงลูกอ และอยู่ในทุกโมเมนต์ของครอบกครัวเขา ผู้เชียดเยาวชานตั้งใจฝ่างอ แต่แล้วก็รู้สึกก็เหมือนสติหลุดดับไปเสี้ยววิ เมื่อเศรษฐีเอ่ยยะคำต่อสระไม้มาลายปะ ด้วยน้ำเสียยงสั่งนราวกับหัวสระไอไม้ม้วนจะจะแตก เขาพูดด่าว่า คนนะนอ กำลังงออยู่กับลูก็ของเขาในตอนนี้ ในบ้านอ พี่ยงลำพันงอ ผู้เชียดเยาวชานเบิดงตา ขนทั่วแผ่ณหลังลุกสู้ เพราะรู้ว่าคำตอบไปของเศรษฐี คือสิ่งงอที่เขาพยายามกันไว้มาตลอดดะ เศรษฐีตัวสั่งนอ ยืดนอแทบไม่ไหว ก่อนจะกระซิบเบาๆว่าเขาเพิดงอเจอข้ออาความหนึ่งในโทรศัพท์พ่อของนองชาย ข้ออาความที่ทำให้เลือดเดาเขาเยะนะเฉียยก และทำให้เขารอบงอให้กลางถนนอย่างอที่เห็น ในข้ออาความนะนอนองชายเขาเขียยนไว้ซาดนอนอ ว่า คืนนี้สิ่งงอที่เขาเฝ้ารอ จะสมบูรณ์ประเสียที และผู้เชียดเยาวชาญ ยัดงอไม่ทานนะถาม ว่าสิ่งงนั้นคืออสรไม้มาลายระ เศรษฐีก็เอื้อกอนมือไปข้างละหาง หยิบสิ่งงงหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเสื้ออะ สิ่งงอที่ทำให้ผู้เชียดเยาวชาญชะงันกอ หัวใจเต้นแรงจนเจดบ่า เพราะสิ่งงอนั้นคือ สิ่งงนั้นคือกุลสระแอจะบ้าณสำรองอ ที่ควรอยู่กับเขา แต่กลับไปอยู่ในมือคนอื่นนอ ผู้เชียดเยาวชาญรู้ทานาที ว่าบ้านนอของเศรษฐีกำลังเป๊ะนกัดงหัดนอ รอพียงแรงหมุนะเละกะนาออยอ ก็อาจจะพังละงอทั้งหลัดงอ เศรษฐีจับกุลสระแอจะแน่นอ เหมือนกลักว่าบางอย่างงอจะหลุดรองอจากมือ เสียงโลหะกระทบกันเละกอกอ ดะงะชัดดอจนกลบทุกระเสียยงโดยรอบอ ผู้เชียดเยาวชานมองหน้าเขา เห็นแววตาแตกล้ายอ เหมือนอนกระจกที่ถูกปาด้วยหิแนงแนง เศรษฐีสูได้สระไอไม้ม้วนจะ เสียงฟาแงบไม่รู้เรื่ององค์ แต่เขาก็ยัดงอฝือนพรูว่า เขาเจอหลัดกระถานออีกอย่างงอ หลบอยู่ใต้เตียงอลูกเขา ผู้เชียดเยาวชาญเริ่มรู้สึกกระหนัดกะที่อก ลมเยะนตีเข้าหน้าจนตาแสบ เหมืออนอากาสจะช่วยย้ำว่ามีอะไรสู้นออยู่ในคือนะนะนอ เศรษฐีเลือกอนมองถนน เหมืออนกระว่าใครบางคนจะเดินนะตามมา เงาไฟถนนโยกไปมาตามแรงลม ทำให้เงาเขายาว่าผิดรูป เหมืออื่นมีอีกคนยืดนอซ้ออนอยู่ เขาบอกกว่า ใต้เตียงอ เขาพบตุ๊กตาตัวหนึ่งงอที่ไม่น่าอยู่ที่หน้านอ ตุ๊กตาที่นองชายเขาชี้ไอ้หลานอ เมื่อห้าเดือนนะกอดนอ แต่คำที่ติดอยู่บนคอของตุ๊กตา ทำให้เขาแทบหมดแรงยืดนอ ผู้เชียดเยาวชาญขยับเข้าใกล้ รับรู้ถึงกลิ่นนดินชี้นบณตัวเศรษฐี เหมืออนเขาเพิดงงคลานไปตามพื้นนหาของบางอย่างงอ เศรษฐีคอแหกงอ พูดทีละคำ เหมืออนแต่ละคำหนักกว่าก็อนหินบหน้าอก เขาบอกกว่า ป้ายที่ติดกับตุ๊กตา เขียนยนไว้ด้วยลายมือคุนตา ลายมือของน้องชายเขาเอง ในป้ายเล็กกัน มีพียงประโยคเดนียาวอ แต่เป็นประโยคที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเห็นในชีวิตต่อ ประโยคที่ทำให้เขารอบงอให้ต่อหน้าคนทาบวัดถนน โดยไม่สนว่าสถานะเศรษฐีจะเป๊ะในยังไง ป้ายนะนะเขียนยนว่า ลูกอของพี่ คืออสิงงเดียวที่ทำให้ผมยังอยากมีชีวิตต่ออยู่ และคืนนี้ ผมจะไม่ยอมมอเสียยะเขาไปอีก ผู้เชียดเยาวชาญหน้าชา เท้าเหมือนะไม่ติดพื้น เพราะประโยคนี้ไม่ได้ฟางอแค่ความหมายอ แต่มันฟางอออกถึงแรงต้างงใจที่บิดเบี้ยยาวอ และความผิดดปกติที่ซูบนอไว้มานาน เศรษฐีเงยหน้ามองผู้เชียดเยาวชาญ ดวงตาสั่งนอ เหมืออนคนกำลังงวิงวอดนอ ขอให้ใครสักคนเรียกยกเขากลับบมาจากขอบเหว เขาพูดด้วยเสียงแตกพระหา ว่าในขณะที่พวกเขายืนนออยู่นี่ ไฟในบ้านนะเขาเพิกงดาบอไปเมื่ออากี้นี้เอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เฝ้าบ้านนอ นอกจากลูกอของเขา กับคนที่เขาหวาดกลังว่าที่สุดดะ ผู้เชี่ยวเยาวชาญเริ่มจะพูดดอไรบางอย่างงอ แต่เศรษฐียกมือขึ้นนอ สั่งนแรงจนเสื้ออาแทบปลีกวะ เขาบอกว่า ลูเก่า ส่งข้าอาความมาหาเขา พี่ยงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ข้ออาความที่ทำให้หัวสระไอไม้ม้วนจะเขาแทบหยุดเต้นอ ในนั้น ลูเก้าเขียยนไว้ว่า พ่อ ในบ้านนะมีคนเดินนออยู่หน้าห้องงหนู หนูได้ยินนะเสียงหายสระไอไม้ม้วนจะของเขา หนูรู้ว่าเขาไม่ใช่พ่อ แต่หนูไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และก่อนที่ผู้เชี่ยวเยาวชาญจะถามคำตอบอไป เศรษฐีหยิบโทรศัพท์พอขึ้นมา มือสั่งนอจนะแทบถือเอาไว้ไม่อยู่ เขาบอกว่า ข้ออความสุดท้ายของลูกอ ยังไม่ได้เปิดดูเลย ตั้งแต่ที่เขารอบงอให้จนคุ้มสติบนถนน แล้วเขาก็เลือกอนนี้วะ เปิดข้ออความนั้น ในความเงียบยบที่หนาหนักจนเหมืออนอากาสยุดหมุกนอ ผู้เชี่ยวเยาวชาญมองหน้าจอ และสิ่งงอที่ปรากฏ ทำให้เลือดเดาเขาเยะนลงจนชาไปทั้งแขนและขา เพราะข้ออความสุดท้ายของลูกอ มีพียงประโยคเดนียาวอ ตัวหนา เหมืออนเด็กกดแบบกลัดว่าสุดชีวิตต่อ มันเขียยนว่า เขาเข้ามาแล้ว และเขาเรียกยกชื่อหนูถูกต้องทุกคำ ลมกลางคืนพัดแรงขึ้น พาเอาเสียงใบไม้เสียดสีกันดังแผ่ว เหมือนโลกกำลังฟังคำตอบเดียวกันกับพวกเขา ผู้เชี่ยวชาญมองหน้าเศรษฐี เห็นความหวาดกลัวที่สั่นอยู่ในดวงตาคู่นั้น แต่ขณะเดียวกันก็เห็นประกายหนึ่ง ประกายของคนที่ไม่อาจยอมปล่อยให้ลูกอยู่ลำพัง เศรษฐีสูดหายใจลึก เก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋า น้ำตายังค้างอยู่ที่หางตา แต่ท่าทางกลับตั้งตรงขึ้น เหมือนคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หนีอีก เขาบอกเสียงหนักแน่น ว่า ผมจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าข้างในจะมีใคร หรือกำลังเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญพยักหน้า มือเย็นเฉียบแต่หัวใจมั่นคง ตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้เขากลับไปคนเดียว ทั้งคู่ก้าวออกจากขอบถนน ฝ่าแสงไฟส้มๆของเสาไฟที่ยืดยาวเป็นทาง เงาทั้งสองทอดไปตามพื้น ค่อยๆทับซ้อนกันเป็นเงาเดียว ลมพัดแรงอีกครั้ง พาเอากลิ่นฝนแรกของคืนโชยมา เหมือนประกาศว่าความจริง กำลังรออยู่ที่ปลายทาง และไม่ว่าความจริงนั้นจะโหดร้ายเพียงใด พวกเขาก็จะต้องพบมัน ด้วยสายตาเปิดกว้าง หัวใจเต้นหนัก และความกล้าหาญที่เกิดจากความรักเพียงอย่างเดียว ไฟหน้ารถที่จอดอยู่ไม่ไกล สะท้อนเข้าตาของทั้งคู่ ก่อนประตูรถจะปิดลงพร้อมเสียงเบาๆ เสียงที่เหมือนสัญญา ว่าคืนนี้ จะไม่มีใครถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดเพียงลำพังอีกต่อไป และเรื่องราวทั้งหมด จะคลี่ออกในบ้านหลังนั้น บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่น และคืนนี้ กำลังรอให้ความจริง เปิดเผยตัวมันเองอย่างที่สุดแห่งความเงียบงัน